สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องวิถีเกษตรอีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็คือมาสำรวจแปลง นะครับมะละกอที่ปลูกแซมไว้ในสวนนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินสำรวจกัน ก็พบว่าวันนี้นะครับ ปัญหาก็คือ มันมี ต้นอ่อนนะครับ ต้นที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ตรงด้านท้ายนะเริ่มเหี่ยวเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ก็เลยมา อัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับการ ดูแลมะละกอโดยการปลูก แซมนะครับ ในพื้นที่สวน อันนี้ก็เป็นต้นเดิมนะครับ ต้นเดิมที่ เอาเมื่อวานที่อัปเดตไปนะครับ ที่มีปัญหา 1 ต้น 2 ต้นนะครับ จาก 2 ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มลามมาต้นอื่นแล้วเพราะว่าตอนนี้ดินที่เหยียบไปนะครับ มันแฉะแล้วมันนุ่มมากครับ เพราะว่ามันอุ้มน้ำเกินไป ปัญหานี่ก็เลยเป็น สภาพปัญหาของการดูแล มะละกอนะครับนี่อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่เป็นต้น มันเป็นต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ก็เลยมีสภาพปัญหาเนี้ย ต้นมันไม่โตมาก นะครับ ก็พาเดินชม บริเวณที่มันมีปัญหานะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งต้น ที่ประสบปัญหา ไปแล้วนี่อีกครับ น่าจะรวมๆแล้วประมาณ 6-7 ต้นแล้วครับตอนนี้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบรากนะครับ เพราะว่า ฝนตกที่ผ่านมานะก็แค่ ประมาณ1 วันเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันตก เยอะก็ทำให้ดิน มัน แฉะแล้วมันอุ้มน้ำนะครับ โดยเฉพาะนี่มันเป็นพื้นที่ดินเหนียวครับ ก็เลย เป็นปัญหาอย่างที่ เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็การปลูกมะละกอก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ก็ มันมีสภาพปัญหาสารพัดก็ ครั้งก่อนก็เคยปลูกที่สวนวิถีเกษตรสวนเหนือนะครับ ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันแต่อันนั้นเป็นไวรัสวงแหวนนะครับ มันระบาดภายใน1 สัปดาห์นะครับ หมดไปทั้งแปลงแปลงนั้นผมปลูกอยู่ประมาณ น่าจะ100 ต้นนิดๆนะครับ ต้นนี้ก็มีปัญหาก็คือ ใบมันออกจะ สีจางๆนะครับ สีซีดๆ <coughs> ผมก็สงสัยว่าต้นนี้มันจะเป็นไวรัสวงแหวนก็เลย บันทึกไว้ ก็เข้าไปสู่วันที่ น่าจะวันที่4ที่5ครับของการบันทึกนะครับ ก็ปรากฏว่า ยังอาการทรงๆอยู่นะครับ ก็ยัง ไม่ได้ตัดทิ้งก็รอดูอยู่ ว่ามันจะคืนสภาพดังเดิมหรือไม่นะครับ การปลูกมะละกอปัญหาก็จะเป็นแบบนี้ครับมันดูแลยาก โดยเฉพาะมะละกอฮอลแลนด์นะครับมันจะอ่อนไหวต่อโรคหน่อย ทั้งอ่อนไหวต่อโรคแล้วก็ มีปัญหาก็คือสภาพรากเขานะครับรากเขาไม่ค่อยแข็งแรงสำหรับ มะละกอมันเป็น ไม้เนื้ออ่อนนะครับ มันเป็นผลไม้ ที่มันเป็น รากอ่อนเหมือนกับกล้วยนะครับ มันเป็น พืชตระกูลคล้ายๆล้มลุกนะครับมันก็เคย เป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็เลย เพาะ นะครับซ่อมแซม ปลูกซ่อมแซมไปบางส่วนนะครับ ที่เป็น ต้นเล็กแล้วก็กำลังเพาะกล้า เล็กๆกำลังงอกอยู่นะครับ ก็ได้ประมาณ1 สัปดาห์แล้วที่งอกมานะครับ ก็ ค่อยอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับที่จะเอามาปลูก ซ่อมแซม ในส่วนที่มันมีสภาพปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือระบบรากเสีย ก็หลังจากนี้ฝนก็น่าจะน้อยลงแล้วครับ เพราะว่า มันจะ ใกล้ออกพรรษาแล้วครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าหนาวหน้าหนาวก็ยัง ดีนะหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับโรคในมะละกอนะครับ แต่จะเป็น ในส่วนของ กล้วยซะมากกว่านะครับ กล้วยจะไม่ค่อยชอบหนาว ลักษณะของกล้วยถ้ามันเป็นหน้าหนาวใบมันจะเหลืองนะครับ ถ้ามันหนาวจะจัด ก็จะเป็น ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของพืชแต่ละชนิดนะครับ ก็เลยพาเดินชมครับวันนี้สภาพปัญหา เล่าสู่กันฟังนะครับ อัปเดต กิจกรรมการทำสวนของผมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ภารกิจจะเยอะหน่อยนะครับ มันก็มีทั้งแต่งกิ่งลำไย แล้วก็จะได้ตัดหญ้าอีกรอบ ให้ปุ๋ยกล้วยด้วยนะครับ แล้วก็ สางใบกล้วยต่างๆ รวมทั้งเตรียมปลูกกล้วยใหม่นะครับ รอเข้าถ่ายดินเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตสู่กันฟังก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ